สวัสดีค่ะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่น่ารักของแอดทุกท่านค่ะ วันนี้แอดก็มีข่าวมานำเสนอเช่นเคยนะคะ เริ่มจากข่าวลุงพลกันก่อนค่ะ ฮอตฮิตร้อนแรงมากเลยนะคะสำหรับลุงพล วันนี้ สิบเอ็ด กันยายน หกสาม ใครเป็น เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี หญิงลีศรีจุมพล อย่าพลาดงานคอนเสิร์ตนี้เด้อเจ้าค่ะ มหกรรมงานแฟร์จัดที่วัดเจ็ดโกรก อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ใครที่อยู่ระยองหรือระแวกใกล้เคียง ไปให้กำลังใจลุงพลของเราและหญิงลีได้เลยนะคะ ถ้าแอดอยู่ใกล้ๆ ก็จะไปเกาะติดขอบเวทีเหมือนกันค่ะ แอดก็ได้แต่มโนเพ้อพบเอาไปก่อนนะคะ ข่าวต่อไปอีกนะคะ คงหนีไม่พ้นข่าวลุงพลอีกค่ะ ตอนนี้เงินรางวัลนำจับตัวคนร้ายคดีของน้องชมพู่เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ โดยลุงพลมอบ หนึ่งแสน บาท คุณอุ๊บวิริยะสมทบอีก หนึ่งแสน บาท หมอปลาคนที่คอยช่วยเหลือลุงตลอดสมทบอีก ห้าหมื่น บาท เพจอย่าหาทำสมทบอีก สามหมื่น บาท สารวัตรแรมโบ้สมทบอีก สองหมื่น บาท เงินรางวัลนำจับณตอนนี้เป็นเงินรวมทั้งสิ้น สามแสน บาท แถมณตอนนี้มีพยานลุงพลโผล่ขึ้นมาอีกสามท่านแล้วนะคะ พยานก็จะมีพ่อค้าขายเงาะในตลาด คุณลุงที่ว่าไปส่งพระทักทายกันกลางทาง แล้วก็พระครูบารัต งานนี้บันเทิงแน่ๆค่ะ เพราะทุกคนให้การตรงกันหมดเลย แอดคิดเล่นๆนะคะ ตอนนี้เงินรางวัลนำจับเท่านี้ ยังมีพยานเพิ่มขึ้นเท่านี้แล้ว หากเงินรางวัลมากกว่านี้ พยานมาเพียบแน่ๆค่ะ แอดก็ตามข่าวนี้มาร้อยกว่าวันแล้ว อยากรู้ตัวคนร้ายคือใคร ตอนนี้แอดผมหงอกหมดหัวแล้วค่ะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ